หนูแก้วฟ้าเปลี่ยนกับพระเอกน้องตั้ว
น้องแก้วฟ้า
โอ้อนาถวาสนา เออ เออ นี่จ้าใจ
สั่งให้ทหารไปนำหวายมา กูจะทรมานมัน
ด
มันมาถึงขั้นูนี้เลย
หรือดู น้องชาย เออ ช่างใจดำ
มึงว่าใครใจดำก็แค่มึงเซ็นใบเป็นเมืองให้กู มันยากตรงไหน
จะให้ เซ็น ใบเบนเมือง เออ เรื่องระยำกูไม่ให้มึงหรอก
ว่า ไม่ให้กู
ถึงแม้กูตายก็ตาม
ได้ทีของกูแล้ว
เออ
อีกทีอีกโดน
ไม่ให้มึง มึงฆ่ากูเลย
ให้กูฆ่า
กูไม่มีทางเซ็นให้มึงหรอก
จะเซ็นให้มึงไหมแก้วฟ้า
กูไม่เซ็น
มึงให้กูให้มึงเลือก มึงจะโดนกูกระทืบก่อนหรือมึงจะไปรับรางวัลก่อน คนของใจเหรอฮะคนของใจ บอกบ้างเหรอ
เดี๋ยวกูไปรับรางวัลก่อนได้ไหม
ฮะ ไป
เฮ้ย
เป็นอะไรกัน
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
บอกรางวัลนะครับให้กับพระเอก
เอาเลยมึงฆ่ากูเลยเอา
กูให้มึงเลือก มึงจะเซ็นใบเวรเมืองคืนให้กู หรือมึงจะเซ็นลิขสิทธิ์เพลงคนของใจให้กู
กูจะบอกให้นะ
ว่า
ไม่ว่าลิขสิทธิ์เพลงหรือแผ่นดิน กูก็รักของกู กูไม่วันเซ็นให้มึงหรอก
กูไม่อยากจะทรมานมึงนะแก้วฟ้า เซ็น กูบอกให้เซ็นให้กู
กูบอกแล้วไง ไม่ว่ากูจะตาย กูก็ไม่เซ็นให้มึง มึงฆ่ากูเลย
กูฆ่ามึงนะมันง่ายแก้วฟ้า แต่กูไม่อยากฆ่า กูต้องการแค่แผ่นดินชัยปราการมาเป็นของกูเท่านั้น แค่มึงเซ็นให้กูเรื่องนี้ก็จบ แล้วกูจะไว้ชีวิตคนอย่างมึง
หมาจะเกิดชิงหมาเกิด มึงไม่น่าเกิดมาเป็นน้องกู กูบอกแล้วไง ถึงแม้กูจะตาย กูก็ไม่เซ็นให้มึง
ไม่เซ็น
มึงฆ่ากูสิ เอาเลย
ตังก็เกะกะกูเหลือเกิน มึงให้กูฆ่ามึงเหรอฮะ ฮะ
จะรุนแรงไปหรือเปล่า
หืม
นี่ก็สะสมมากแล้วเนาะ
ไม่ต้องตกใจ มึงเคยทำกับใครไว้กูก็มาทำให้มึงเนี่ยแหละ
มึงอย่าให้กูหลุดไปได้นะ คนแรกที่กูจะทำมึงเลย
คนแรกที่กูจะทำเลย เซ็นใบเวรเมืองให้กู
กูไม่เซ็น
มึงจะเซ็นหรือไม่เซ็น
ก็กูบอกแล้วไง กูไม่เซ็นไง
มึงไม่เซ็นเลยไอ้แก้วฟ้า ไอ้บัดซบตัว เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มีอะไรวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ลุกทำไมวะ
ไม่มีอะไร
มึงรู้ทำไม
หมดเข้าไปกัดในกางเกงใน ใจเย็นใจเย็น
ทหาร จับตัวมันไป แล้วทรมานมัน จนกว่ามันจะยอมเซ็นใบเวรเมืองให้กู จับมันไป
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ บัดนี้กำลังฐานแห่งผืนแผ่นดินของชัยปราการ ยกมาประชิดติดเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ
ไอ้ประการยกกองทัพมาอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย อะไรวะ แผ่นดินชัยปราการยกกองทัพมา ก็มันจะมาได้ยังไงก็เรามากันหมดแล้ว
เฮ้ย พูดอะไร อะไรวะ
เฮ้ยให้มันยกมาเลยกูพร้อมแล้ว อยากจะออกศึกออกสงคราม
แผ่นดินชัยประการยกกองทัพมา ช่างไม่ดูเงาหัวตัวเองซะเลย ดี ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ แสงมณี
พระเจ้าค่ะ
ศึกครั้งนี้ ลุงจะขอมอบหมายให้เจ้าเป็นแม่ทัพ ออกรับศึกในครั้งนี้ พร้อมกับพวกบรรดาเหล่าทหารใหม่ และบรรดาทหารใหม่จงฟัง ถ้าหากศึกครั้งนี้ได้รับชัยชนะ ไม่ว่าอยากได้สิ่งใดให้ขอ แล้วข้านั้นจะยกให้
ขอพระทัยอย่าทรง
ขอให้เจ้าโชคดีแสงมณี
ทูลลาพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่เสด็จพ่อ
ไป
การศึกครั้งนี้ข้าขอติดตามไปด้วย
เฮ้ย ได้เลยราชครู ฐานใหม่ ศึกครั้งนี้สู้เต็มที่นะเว้ย ถ้าใครบิดผิวไปแต่คนเนี่ยกูฆ่านะเว้ย ไอ้มาตังโก นี่ยามศึกยามสงคราม ดูแลตัวเองด้วยเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
คอยมองซ้ายมองขวาดูแลตัวเองให้ดี
ไม่ต้องห่วง
ระวังตัวด้วย
อ้าวเย้
เอาเฮ้ย